สวัสดีค่ะ พบกับเอนะคะ ช่ององค์สมเด็จสายมูนะคะ ที่จริงมีมานานแล้วล่ะค่ะ ตัวที่เป็นนามบัตรอันเนี้ยนะคะ ก็ ค่ำๆแบบนี้นะคะ สมเด็จแล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะคะ อยู่ที่ผสมกันแล้วอยู่ที่ 36 องค์นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดจะแอดไลน์แล้วแอดไม่ได้ รบกวนนี่เลยสแกนได้เลยนะคะ โอเคไหม โอเค ส่วน TikTok ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าลงในแพลตฟอร์ม TikTok แล้วแบบไม่ปังนะคะ ก็เลยมาลงแต่ YouTube ค่ะ องค์แรกที่เอามาให้รับชมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่1ค่ะ ด้านบนนะคะ อันนี้ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ ไปกันต่อนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่2 องค์เมื่อสักครู่จะหนักกว่าองค์นี้นะคะ เขาก็จะทำจากทองเหลืองนั่นเองนะคะ มีแบบว่าคราบสีเขียวๆนะคะ ขึ้นมา อันนี้ข้างล่างค่ะ พี่ๆลูกค้าท่านเก่าอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่ท่านใหม่บางท่านอาจจะยังไม่เห็นนะคะ ก็รับชมได้ปิดได้นะคะ ต่อกันที่รายการที่3ค่ะ ก็ต้องเรียนแจ้งก่อนว่าทุกๆ 10-15 EP ถ้ามีองค์ไหนที่ยังไม่ปิดนะคะ แม่ค้าก็จะเอามาผสมกันเลยค่ะ แล้วก็เอามาวนนะคะ เพื่อที่พี่ๆท่านใหม่เขาจะได้แบบว่า พี่ๆท่านใหม่เขาจะได้ดูด้วยนะคะ นี่ อันนี้รายการที่3ค่ะ ทุกรายการ 200 บาทเหมือนเดิมค่ะ ส่งฟรีแล้วมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4ด้านล่างค่ะ ด้านบนนะคะ รายการที่4นะคะ ดูรูปไม่ทันทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่5ค่ะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 5 นะคะ ด้านบน ด้านล่างค่ะ รายการที่ 5 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 6 ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่าสีฟ้าๆนะคะ เป็นข้าวที่ติดอยู่อะค่ะ เป็นสีฟ้าๆเนี่ย รายการที่ 6 ค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะ สงบนิ่งมากนะคะ ท่านแบบ สงบนิ่งสุดๆ นี่ หลวงพ่อเงินเขาก็ดีไซน์แบบว่าพุทธศิลป์แบบทรงจะ อ้วนๆอะเนาะ แบบ เหมือนอ้วนๆอะ รายการที่ 7 นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 ก็ออกแนวเก่าๆหน่อยแบบลายเส้นจะไม่ค่อยคมชัดเจนนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบนะจ๊ะ ชอบองค์ไหนทักปิดได้เลยนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ 9 ค่ะ เส้นสายนะคะ คมชัดค่ะองค์นี้ รายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ รายการที่ 9 นะคะ หลวงพ่อเงิน เดี๋ยวถ้ามีของพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว เอ๊จะไปให้เขาหา มาให้นะคะ ก็คือ พวก เขาเรียกว่าอะไร พระเบญจภาคีอะค่ะ เผื่อพี่ๆแบบสนใจอะไรเงี้ย แล้วก็หลวงพ่อเงิน เพิ่มเติมให้นะคะ รายการที่ 9 ค่ะ ไปต่อค่ะ องค์ที่ 11 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ที่มีคราบ แคลไซต์แล้วก็คราบแป้งหนาๆเลยนะคะ จริงๆแล้ววันนะท่านจะออกสีแบบสีโทนสีเหลืองๆครีมๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ้าชอบอย่างไรก็ทักปิดได้นะคะ อันนี้รายการที่ 10 นะคะ ถ้าดูรูปไม่ทันขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ที่ LINE ID กอกลับกอกลับข้างหน้าจะเจอ LINE ID นะคะ องค์นี้ก็สวยค่ะรายการที่ 11 นะคะ ก็จะมีพวกลักดำนะคะ ผงถ่านก้านธูปนะคะ เม็ดพุทธคุณมวลสารมงคลสีเม็ดสีขาวเนี่ยค่ะ โดยประมาณนี้นะคะ องค์นี้ก็จะเข้มไปด้วยลักดำนะคะ และคราบน้ำมันตังอิวนะคะ หรือเรียกกันว่าอาจจะเรียกกันว่าคราบน้ำอ้อยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยที่เป็นสีแบบนี้ค่ะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีนะคะพี่ๆด้วยความที่เขาแตกลายงาแต่แตกแบบนี้เลย เส้นซุ้มสวยค่ะ เส้นก็คมชัดเจนดีค่ะ องค์นี้รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 ไปต่อนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ เกศชโยเข่าบ่วงนะคะ สมเด็จเกศชโยเข่าบ่วงค่ะ องค์ที่ 13 ค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ ด้านหลังจะเป็นฝังด้วยคำภาษาจีนนะคะ ก็จะมีลักดำนะคะ แล้วก็คราบน้ำมันตังอิ้วนะคะ องค์นี้ค่ะ แล้วก็มีแคลไซต์ขึ้นค่ะ นี่เด่นสีเขียวเห็นไหมคะ ก็จะเป็นดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ ก็เป็นมวลสารมงคลค่ะพี่ๆรู้อยู่แล้วนะคะ อันนี้รายการที่ 14 แต่ถ้าบางท่านไม่รู้เอ๊ก็จะแชร์ข้อมูลให้ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูก 100% หรือเปล่านะ ก็มีลูกค้าใหม่ๆมาเหมือนกันค่ะ <laughs> ต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ นี่ เส้นพระอาทิตย์หรือเส้นผ้าทิพย์นะคะ รายการที่15ค่ะ ดูรูปไม่ทันหรือดูรูปไม่ชัดพี่ทักมาเลยนะบอก EP ที่สำคัญเลยต้องบอก EP แล้วก็บอกว่าองค์ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้องค์ที่15นะจ๊ะ ไปกันต่อค่ะ รายการที่16องค์นี้ก็สวยนะ สวยด้วยอะไรชอบแบบลงรักแปะทองไง ชอบความแบบ แปะทองนะคะ ด้านข้าง ด้านล่างค่ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้องค์ที่16นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17นะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นพระที่ดูเก่าๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวรรณะสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีพวกลักดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นราคาแบ่งปันแล้วนะคะพี่ๆ200 บาทนะคะ เมื่อเช้าแอบไปเห็นตอตอในแอปตอตอเนี่ย เอ๊ะลองดูก็แบบ ก็เหมือนกันอะ เขาขายแบบหลักพันนะคะพี่ๆ อันนี้คือแบบแบ่งปันสุดๆแล้วนะคะ 1องค์ก็200 2องค์ก็400 3องค์ก็600นะคะพี่ๆ ข้างหลังกาบหมากนะคะ รายการที่17ค่ะ ไปกันต่อรายการที่18นี่เลย รายการที่18ด้านบนค่ะ ข้างขวา ข้างล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ รายการที่18นะคะ ไปต่อองค์ต่อไปค่ะ รายการที่19นะคะ รักดำเต็มเลยนี่ แล้วก็ องค์พระ สวยงามสมส่วนมากๆค่ะองค์นี้ เส้นซุ้มนะคะ เป็นระฆังคว่ำที่สวยงามค่ะจะต้องมีคำนี้ทุก EP เพราะว่าเส้นซุ้มกับก็คือเขา เส้นซุ้มจะต้องเป็นรูประฆังคว่ำที่สวยงามนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่19นะคะเผื่อใครชอบ เหมือนพระท่านยิ้มเลยอะดูสิ ใบหน้ายิ้ม ยิ้มกว้างมากด้วยนะคะ ต่อกันที่รายการที่20นะคะ รายการที่20นี่ก็จะเป็นประมาณนี้มี ผงพระกำแพงซุ้มกอ แล้วก็องค์นี้จะออกเขียวๆส้มๆหน่อย องค์ที่20ค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่21ค่ะ เส้นด้ายแบบนี้มีประมาณ 2-3 องค์นะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ EP ไหนบ้างต้องเอามาค้นหาข้อมูลอีกทีถ้าจะปิดอะ เผื่อชอบอะไรเงี้ยค่ะด้านบนค่ะ ข้างขวานะคะ ด้านล่างนะคะ รายการที่21นะคะ ไปต่อนะรายการที่22ค่ะ ให้ดูแบบโดยรวมก่อน อกผายไหล่ผึ่งมาก ดูกำยำจริงๆเลยองค์นี้ มีแตกรอยงาด้วยนะคะ บางครั้งอันไหนที่แบบ ไม่รู้แล้วก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติม เอ๊ก็จะเข้าไปใน TikTok ค่ะ แล้วก็ดูที่เขาไลฟ์ขายพระสมเด็จอะแล้วก็จำ แต่ไม่ค่อยมีเวลาดิ เพราะว่าแบบชีวิตยุ่ง ไปขายของเนี่ย ไปขายทำไม <laughs> เหนื่อยก็เหนื่อย แต่มันเป็นงานที่เราชอบไง เหนื่อยแต่มันมีความสุขไงคะ ต่อกันที่รายการที่23นะคะ รายการที่23 รักดำเต็มเลยนะคะ เป็นแบบทองที่แบบเก่าๆอะค่ะ รักดำรักแดงผสมกันนะองค์นี้ องค์ที่ 23 สวัสดี user ใหม่ๆ พี่ๆท่านใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณการติดตามกันนะคะ เอก็จะมีพระมาอัปเดตเรื่อยๆทุกวันนะคะ เช้ากับเย็นนะคะ วันละ 2 EP นะคะ ไปต่อนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ มวลสารชัดเจนมาก ขนาดไม่ส่องก็ยังเห็นนะคะ เขาเรียกว่าหยกเขียวหรือดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าอันนี้ ขอแบบสันนิษฐานเป็นทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วแต่พี่ดูเป็น พี่ที่ดูเป็นก็จะตีความเป็น แต่ถ้าดูไม่เป็นก็ลอง เอาคำที่เอพูดไป search ในเน็ตดูนะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเริ่มศึกษานะ เพราะว่าแม่ค้าก็ยังไม่ได้ศึกษาจริงๆจังๆเหมือนกันค่ะ ถ้าศึกษาจริงจังเนี่ย รับรอง จะพูดคล่องกว่านี้แน่นอน รายการที่ 24 นะคะเนี่ย สวยนะ สวยทุกองค์มีเอกลักษณ์ทุกองค์ รายการที่ 25 ค่ะ พิมพ์ JD นะคะ รายการที่ 25 ก็เป็นองค์เล็กๆนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 26 จ้า องค์นี้ก็ เป็นพระที่ดูเรียบๆอะค่ะพี่ๆ เรียบๆ แต่พุทธคุณทำไมคะ พุทธคุณครอบจักรวาลค่ะ พระสมเด็จ เป็นจักรพรรดินะคะ แห่งพระเครื่องไทย number one นะคะ พระสมเด็จเนี่ยที่สุดแล้ว ด้านหลังค่ะ และไปกันต่อรายการที่ 27 ค่ะ องค์นี้ก็สวยนะ ชอบองค์พระสีงาช้างเนี่ย แล้วก็มีความแตกลายงานะคะ ทั่วองค์เลย รายการที่ 27 ค่ะ ถูกใจทักปิดได้เลยนะคะ 200 บาทเท่านั้นรวมส่งแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ รายการที่ 7 ค่ะ ต่อกันที่รายการที่ 28 นะคะ แนวเข้มขลังเลยพี่ดูสิคะแบบรอยการแตกระแหงคือเป๊ะปังมากค่ะองค์นี้ นี่ค่ะ ลองดูเนื้อหามวลสารนะคะ มีเม็ดมวลสารสีขาวด้วยนะคะ เนี่ยที่เป็นแบบขาวๆเนี่ยค่ะ เป็นเม็ดพุทธคุณนะคะ ด้านหลัง รายการที่ 28 นะจ๊ะ ไปต่อกันที่รายการที่ 29 ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นกาบหมากนะคะ ฉ่ำไปด้วยคราบลักดำนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ฐานก็หนาดีค่ะ มีความหนาแน่นดีนะคะ ฐาน ข้างหลัง อันนี้รายการที่ 29 นะคะ ไปกันต่อค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ องค์นี้สีนวลตามากเลยนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 30 ใบหน้าสวยงามมากเห็นไหมคะ เป็นแบบเหมือนเม็ดอัลมอนด์เลยนะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ อันนี้รายการที่ 30 ค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพิมพ์เส้นได้นะคะ ถูกใจทักปิดได้นะ ราคาแบ่งปันสุดๆเลยค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ ไปกันต่อค่ะ รายการที่ 32 นะคะ มีลงรักปิดทองเหมือนกันค่ะ รักแดงหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชาติแดงก็ได้นะคะ องค์นี้รายการที่ 32 ด้านล่างค่ะ ไปกันต่อค่ะ รายการที่ 33 องค์นี้น่าจะทำจากทองเหลืองนะคะ เพราะว่ามีความหนักค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นพระรอดนะคะ พระสมเด็จกับพระรอดก็เป็นแบบพุทธคุณแบบ 2 in 1 เลยนะคะ จะหนักๆหน่อยๆไม่เหมาะกับการแขวนคล้องคอ ไม่เหมาะกับการขึ้นคอนะคะ อันนี้เหมาะกับการไว้หน้ารถนะคะ หรือตั้งบูชาไว้บนหัวนอนอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นสิริมงคลนะคะ รายการที่ 33 ต่อกันที่รายการที่ 34 จ้า รายการที่ 34 เนื้อเก่าๆดีนะเนี่ย เส้นสายคมชัดค่ะองค์นี้ สวยงามอยู่ค่ะ พระทุกองค์บอกแล้วว่าสวยอยู่ที่คนชอบนะ ชอบไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ แล้วก็ดูไม่เหมือนกันด้วยนะคะ สไตล์การดูพระแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ไปกันต่อที่รายการที่ 35 นะคะ อันนี้ก็ดอกแรกขึ้นเพียบเลยนะคะ ดอกแรกขึ้นเพียบแสดงว่าอะไรคะ มีเหล็กไหลน้ำพีนะคะ เยอะก็เลยขับออกมานะคะ เป็นดอกแรก เอ๊ะก็ท่องเป็นแพทเทิร์นแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ตามที่พี่ๆได้แบบบอกกล่าวสอนหรือว่าไปแสวงหาความรู้มาเองนะคะ พูดก็เราก็จำเป็นแพทเทิร์นนะเนาะ ก็เอามาแบบปรับใช้ในการอัดวิดีโอให้พี่ๆดูนะคะ และรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็คือรายการที่ 36 ค่ะ รายการที่ 36 นะคะนี่ วันนะจะเป็นสีเทาค่ะ องค์พระมีความกร่อนตามอายุนะคะ สภาพเก่าๆเลย วันนี้อัดพระแบบเร็วมาก ปกติจะแบบ 25 นาทีบวกๆ 36 องค์ เพราะว่ามีหลวงพ่อเงินมาช่วยนั่นเองนะคะ หลวงพ่อเงินมาปุ๊บ 25 นาทีเหมือนกัน อัดเร็วไปประมาณ 7 นาทีนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ถูกใจอย่างไรทักปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ อยากขายค่ะ สำหรับคืนนี้ก็ ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีค่ะ